สถานที่ท่องเที่ยวในเวียดนามกำลังประสบปัญหามลพิษขยะครั้งใหญ่ค่ะ ไปติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
อาเซียน Connect วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพาไปที่อ่าวฮาลองประเทศเวียดนามค่ะ เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ ถึงความสวยงามของน้ำทะเลสีเทอร์คอยส์และเขาหินปูนที่มีป่าเขตร้อนอยู่ข้างบนค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเยอะมากนะคะ ก็ทำให้มีขยะเยอะมากตามไปด้วยค่ะ และโดยเฉพาะนโยบายบางอย่างที่รัฐบาลเพิ่งจะเริ่มทำเมื่อ สองสาม เดือนมานี้ ก็ทำให้อ่าวฮาลองกำลังประสบปัญหาขยะมลพิษมากขึ้นค่ะ
Vất vả nhiều. Nói chung là gấp bao nhiêu lần mọi khi, mọi ngày thường cơ, mọi lúc cơ, đến chắc phải đến hai tháng, hơn hai tháng ấy chứ. Nhiều rác đấy, làm cũng tương đối vất vả, cũng thấy là mệt mỏi lắm đấy. Bởi vì hớt cả ngày không có cơ ngơi, làm thôi, bây giờ mệt thì cũng phải làm, mà khó thì cũng phải làm, nhiều thì ít cũng phải làm thôi. Làm nhiều làm ít thì cứ làm, mà hết rồi thì càng tốt, mà không hết thì hôm nay hớt thì mai lại hớt tiếp, cứ hớt thôi. Muốn cho nó sạch lắm đấy nhưng mà nó.
วูดทิทิงทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะที่อ่าวฮาลองมาราว สิบ ปีแล้วค่ะ ในวัย ห้าสิบ เธอบอกว่าช่วงนี้เธอต้องออกเรือมาเก็บขยะ ห้าถึงเจ็ด รอบต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งตามข้อมูลของหน่วยงานที่จัดการดูแลอ่าวฮาลองตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ได้จัดเก็บขยะไปแล้วถึง หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร ขนาดเท่าสระว่ายน้ำไซส์มาตรฐานโอลิมปิกสี่สระเลยทีเดียวหนึ่งในสาเหตุที่เห็นขยะเพิ่มมากขึ้นอย่างแปลกตาช่วงนี้นะคะ ก็เพราะนโยบายที่ให้บ่อเลี้ยงปลาทั้งหลายเลิกใช้ทุ่นที่เป็นสไตโรโฟม หรือว่าโฟมใยสังเคราะห์ค่ะ และเปลี่ยนมาใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือบ่อเลี้ยงปลาหลายแห่งก็เลยดึงทุ่นโฟมทิ้งลงทะเลค่ะ ตอนนี้รัฐบาลพยายามแก้ปัญหาด้วยการจัดชุดทำงาน แปด ทีมเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งเรือและทั้งคนออกเก็บกวาดทำความสะอาดอ่าวอยู่เป็นประจำค่ะขยะโฟมที่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาระยะสั้นมากกว่านะคะ นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชาวเวียดนามยอมรับว่าอ่าวฮาลองกำลังถูกแรงกดดันทางสิ่งแวดล้อมอย่างมากค่ะ
Thì chỗ khu vực Vịnh Hạ Long ấy, nó cũng đang chịu rất nhiều những cái áp lực về vấn đề về môi trường, đặc biệt là từ các cái khu vực ven bờ, từ các hoạt động kinh tế xã hội ở các cái khu vực lân cận, để nó có những cái hoạt động này thì cũng đều tiềm ẩn các cái nguy cơ mà nó sẽ tác động đến cái khu vực, đến cái chất lượng môi trường cũng như là cảnh quan môi trường, gây ô nhiễm rác thải và có thể là.
อ่าวฮาลองต้อนรับนักท่องเที่ยวกว่า เจ็ด ล้านคนต่อปีนะคะ และปีนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนถึง แปดจุดห้า ล้านคน แต่ความนิยมของอ่าวฮาลองกำลังส่งผลต่อระบบนิเวศ ด้วยสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ สวนสนุก บ้านอยู่อาศัยนะคะ เมื่อมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นขยะก็มากขึ้นตามมา แม้จะมีความพยายามที่จะทำความสะอาดอ่าว แต่ขยะก็ยังมีอยู่ให้เห็นทั่วไปค่ะ
It is like the most touristy area, I think, in Vietnam, so everybody goes to there. Um, yeah, and it makes me sad when I, when I see it because, and it even, you talk about. So normally you would talk about, wow, look at the view, look at the, the fishing villages, and then on the other side you have to talk about the trash. So, oh my, oh God, look at, yeah, look at the bins, look at the plastic uh, bottles and things in the sea, and it makes you sad.
Với lại người ta đã đọc trên báo đài là ở Vịnh Hạ Long rất là trong xanh, rất là đẹp. Mà tự nhiên bây giờ đến này có rất nhiều rác mà trôi nổi như thế này. Người ta sợ, người ta dám không dám chèo thuyền, không dám tắm. Và người ta cũng e ngại với cái việc là giới thiệu đến với bạn bè, người thân của người ta đến đây để du lịch nữa. Vâng.
นักอนุรักษ์ระบุว่าอ่าวแห่งนี้เคยมีปะการังอาศัยอยู่ถึงกว่า สองร้อยสามสิบ ชนิดนะคะ แล้วก็ลดลงไปเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวค่ะ และก็ในช่วง สิบ ปีหลังมานี้จริงๆแล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวจนเห็นโลมากลับเข้ามาในอ่าวแล้วนะคะ แต่พอมีปัญหาขยะเข้ามาตรงนี้ ก็เริ่มสร้างผลกระทบอย่างหนักค่ะ
Tuy nhiên thì hiện nay xung quanh Vịnh Hạ Long nó tồn tại rất nhiều các cái khu đô thị, các cái khu dân cư lớn, và cái chất thải từ các cái khu dân cư này nếu như mà không được xử lý một cách triệt để mà thải ra vịnh thì nó sẽ gây ảnh hưởng rất lớn tới lại cái chất lượng môi trường, cũng như ảnh hưởng trực tiếp đến các cái hệ sinh thái cũng như là các loài sinh vật, và điển hình ở đây là các cái hệ sinh thái rạn san hô của Vịnh Hạ Long.
ข้อมูลธนาคารโลกระบุว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว การขยายตัวของเมืองและวิถีชีวิตท้องถิ่นที่เปลี่ยนไป ได้นำไปสู่วิกฤตมลพิษพลาสติกในเวียดนามนะคะ รายงานระบุว่าเวียดนามผลิตขยะพลาสติกปีละ สาม ล้านตัน และมีอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลงสู่ทะเลค่ะ ส่งผลให้เวียดนามอยู่ในอันดับต้นๆของโลก ถ้าพูดถึงประเทศที่สร้างมลพิษพลาสติกในทะเล และถ้าไม่มีการจัดการใดๆเลยธนาคารโลกคาดว่าขยะพลาสติกที่ลงทะเลจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ขยะพลาสติกในทะเลไม่ใช่ขยะที่จะจำกัดอยู่กับประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ เพราะว่าทะเลเชื่อมต่อกันทั้งโลกค่ะ ประเทศไทยก็ต้องหันมามองเหมือนกันนะคะว่าเรากำลังพยายามแก้ปัญหาขยะในทะเลอย่างไรค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ